สวัสดีครับพวกผมพี่บางคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมจะมาส่งงานกับรถป้ายแดงนะครับกับ บีที 50 Pro นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถใหม่นะครับเพิ่งออกมาจากศูนย์วันนี้นี่เองลูกค้าขับมาเองด้วยแล้วมาใส่นะครับมาติดครอบไฟหน้ากับเรานะครับ นี่นะครับหนึ่งชุด แล้วก็ตามด้วยนะครับคิ้วล้อ นี่ครับตรงศูนย์เลยนะครับตัวนี้นะครับ ทางร้านเรานะครับ จะติดใช้กาวอย่างเดียวนะครับ ไม่ยิงซิลิโคนใส่นะครับ มาร้านทำเขาจะยิงซิลิโคนใส่ตรงนี้นะครับ เวลาลูกค้าไม่อยากเบื่อแล้วอยากถอดออกตรงนี้ ตัวที่เกิดปัญหาคือซิลิโคนนะครับ ตามด้วยนะครับสกู๊ปหน้านะครับหนึ่งตัวนะครับนี่นะครับสวยๆแบบนี้เลย ทรงทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ ตรงนี้ นี่ แบบนี้เลยจะได้แบบนี้สวยๆนะครับชุดนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ เน้นดำด้านทั้งคันนะครับ ตามด้วยนะครับ เบ้ามือนะครับ นี่นะครับหนึ่งชุดเหมือนกัน ลูกค้านี้เป็นสีโครเมียมนะครับ เพราะก้านเป็นโครเมียมอยู่แล้ว ต่อด้วยนะครับ นี่ครับเป็นชุดหลังนะครับ จะมีฝาถังนะครับ นี่นะครับฝาถังสีดำสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยงาน ตามด้วยนะครับข้อไฟท้ายนะครับ นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้เลย ข้อไฟท้ายของเรานะครับจะเข้ารูปสวยงามแบบนี้นะครับ ตรงรุ่นทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีการดัดแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตามด้วยนะครับ เซ็นเซอร์4จุดนะครับ นี่นะครับ1นะครับ2ฝั่งนี้อีก2จุดนะครับ นี่นะครับ
เพิ่งรีวิวรีวิวเพิ่งรีวิวยังไม่เรียบร้อยเลย
ครับ สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้า ออกรถมาวันนี้นี่เอง มาติดกับเรานะครับกับทางร้านเราสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ